เดินไปค่ะ เราจะเดินไปไหนกันคะเด็กๆ ไปออกกำลังกายกันใช่ไหมคะ ลงสไลเดอร์หรือเปล่าคะ ไปนู้นค่ะ ไปเลย เดี๋ยวใครจะไปถึงก่อน แล้วก็เพื่อนจะไปถึงก่อนนะ ต้องปล่อยมือกันไหม ปล่อยมือได้ไหมคะ เอาไปไปไป เดี๋ยวพ่อไปก่อนดีกว่า วิ่ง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  วิ่งดีๆ จับดีๆ ลองล้มนะคะ ดีๆ นะคะ เดินดีๆ นะคะ นี่เราประทับด้วย เราประทับด้วยค่ะ เราประทับด้วยค่ะ โอ้ มีดอกไม้หอมๆ ด้วยนะ นี่ดอกลั่นทมหอมไหม เนี่ยดอกสีขาวหอมนะ แล้วหยิบขึ้นมาสิ เห็นไหมคะ หอมไหม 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 ไปต่อเลยดีกว่า อันนี้วิ่งไปเลย วิ่งไปแล้ว เอารถมา รถมา วิ่งเข้ามาค่ะ รถมา
พ่อเข้ามา
เอาพ่อเข้ามาแล้ว ไปไปไป ไปเลยไปเลยไปเลย เนี่ยวิ่งไปเลย ตามพี่อุ่นไปเลย
แรงมาก
แรงมากเลย พี่อุ่นแรงมาก แล้วก็โยกด้วยค่ะ โยกด้วยนะ ได้ โยกด้วย โยกด้วยค่ะ ให้ปล่อยมือเดี๋ยวร่วงนะ ร่วงนะ ห้ามปล่อยมือนะ